สวัสดีค่ะพี่น้องมาถึงช่วงหามาทำกินเด้อค่ะมื้อนี้สิผัดเผ็ดกบผัดกะเพราแบบตอนๆลอกหนังซะนะ อืมกันจังว่าแหละผัดเผ็ดจั่งซี้ก็ต้องลอกหนัง
สวัสดีครับ
ส่ำนี้นะก็ลอก
ซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวใจเย็นๆเกิน
นะ โอ้
นี่เขาเรียกว่าเกริ่น
นี่เอากบมาทอดก่อนทอดทอด
เจียนน้ำมันก่อนทอดก่อนพอเหลืองๆครับ
เจียนเจียนเจียน พอบ่ให้มันคาวความจริงก็บ่คาวดอกกบนานี่บ่คาว
แม่น
กบพอเหลืองๆแล้ว เชฟกระทะเหล็ก เอไอขี้ปูนสวดอืมอ่อนสะบัด บ่ใส่น้ำนะ
แป๊บหนึ่งสิครับ
เฮ้ยห่วยของแท้ตัวนี้ ใส่น้ำเล็กน้อย
น้ำนิดหน่อย
เขีย ผักเองไฟขึ้น อิหยังแน่ๆนะ
อ่าพริกพริกหยังก่อนเพิ่นเอิ้นไหม
พริก
พริกหยวก
พริก พริกใหญ่
แม่พริกหยวกพริกหยวกพริกหยวกแดงพริกหยวกเขียว
นะ
แล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็พริกไทยอ่อน แล้วก็กระชาย
อืมนี่แบบไทยๆเลย ผัดเผ็ด
แม่น
ผัด
ผัดเผ็ดครับตามคำเรียกร้อง
อืม
แฟนคลับขอมาโดนเติบแล้วดิ
อืม
เป็นเดือนล่ะ
จัดให้ตามคำขอ
จัดให้ตามคำขอ
แซ่บเฮา
<laughs>
<laughs> มันหอย
ซอสหอย
ฟ้าเขียว
ซอสปรุงรส บ่ได้ครับ
ผงนัวเล็กน้อย
น้ำตาลเล็กน้อยครับ
อืม ใบกะเพรา อุ้ยใบกะเพรานี่สูตรสาคักอีหลีปลาละตีเก็บมานี่ใบกะเพราหน้า
เผ็ดร้อนสะใจ
อือหอมค่ะ
โอ้ยสิจามพี่น้องหั้งบ่กล้าจามย้านพี่น้องตกใจ
จามทีหนึ่งหอดขุมหัวนอน
บ่ว่าแหล้วพู้นแหล้ว
หอดทิศใต้
บ่ว่าแหล้วพู้นแหล้วเสียงไปฮอดอุบลพู้นแหล้ว
อืม ปาด มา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 
ฮะเป็นอันเสร็จพิธีครับผม
อืม สวัสดีครับพี่น้องมาเด้อมาถือส่วงถือกระสอนแล้ว
สวัสดีครับสวัสดียังเป็นทางการ
ใส่ใส่ไง เสื้อพี่มดเพิ่นฝากมาให้
โอ้ย
ตอนนั้นบาวีใส่แล้วนี่สาวเจยใส่ <laughs> เขาเขา
นะ เขา
เขาเขาไม่
บ่ฮ้อนเลยไหมพี่น้อง
เหนียว
ทั้งเหนียวทั้งเย็น
อันนี้
อ๋อ
เออกินข้าวเย็นอะไรสิได้เอ็ดใหญ่ๆ
นะ แม่นบ่ แม่นเขาแขวสิขู
คือเป็นก่อนอยู่
เป็นก้อนอยู่ไหมพี่น้องว่าเป็นเป็นดิ
เขากินข้าวเย็นพากินข้าวเย็นก็กิน
เท่าไหนบ่ต้องใส่ซ้อนออกปั้นโนรวด
ผัดกะเพราไข่ดาวมามาแล้วล่ะพี่น้อง
มาครับมาแซ่บๆน้ำกันครับกินเพื่อสุขุสุคนเด้อ
ผัดกะเพราไข่ดาวโอ้มื้อนี้เป็นผักกลางในจังหน่อย
ห้อยว่าเด้อ มื้อนี้ออก สไตล์
โอ้ยเขาเบิ่งลูกเต่าไปเล่นอยู่ในหนทาง โถ่ไอ้ตา
ขอโทษขออภัยครับ
อืม ใส่ซอสก่อนนะ แม่ไข่ดาว
ใส่ไข่ดาวใส่ไข่ดาวผมห้อยเข่าซื่อๆอีดว่า
ยังอ่ะ
ปั้นเอาเลย อุ้ยเอา
ซับจน อันนี้งอ
ข้าถ้วย
ซับเขาจนกระสอนงอ มาแสบแสบอยู่แสบอยู่
แซ่บแล้วเนาะ
คันคืดอยากก็ดีนะก็สิแสบอยู่ อืม บ้างฮะ แต่ว่าต้องคอยกินมันเป็นซับมุน
อืม คือตามจริงแล้วผัดกบนี่
โอ้ ย
ผัดเผ็ดกบนี่
ก็ทิ้งไข่แม่มันพากันแหลนต่ำกวก
ส่วนตัวผมนี่ว่า เหมาะสำหรับกบเลี้ยง
อ่ะ
ครับเพราะว่าเนื้อมันหลาย
นั่นอยู่
ขออนุญาตใส่มือครับซ่อมบ่มีซ่อมเบิด ซ่อมหาย
แต่ยังมาเจ้าล่างเท่าใดเจ้าก็ถอกถิ่มไปนั่น
มุดตมเด้เศร้าหาบ่พอ
อืม
แป๊บนึง
ยังอ่ะ
เช็คทู่
อืม อืม แบบอีหลี คือซ่า หนาวอยู่ อุ่นเสียงวาว
เสียงสนูเว้า
อืม
เสียงสนูเว้าดัง
อืมกินเขาไม่ถึงเขาล่ำอืม คือมัก
เว้าดิบ่ได้นั่นดิ เว้าเอาดิ
ออกเป็นทำนองอยู่
เป็นหยัง
คือก็คือแบบอย่างนี้ฮะ
ในร้านอาหารเพิ่นคือร้องเพลงอยู่ซะ
ว้าย นั่นร้านอาหาร คนเฒ่าโบราณเพิ่นว่าเขาร้องเพลงมันขาล่ำค่ำไม่คอน
เนาะ
เออมันแม่นขาล่ำค่ำแคะเด้อ
ท่านใดมักน้ำคุกคิกก็จัดการได้เลยพี่น้อง เติมน้ำจักหน่อย น้ำคุกคิก
โอ้ย หนวกหู ถูกไปจ้า หนาวๆใส่เสื้อให้ก็อืม อืมพริกไทย พริกไทยเม็ด สุสา
แม่นหนาวๆจั่งซี้กินเผ็ดๆนี่ฮ้อนเลยพี่น้อง
อืม
ฮ้อนได้คราวเดียวเดะล่ะ
แซ่บ ฝีมือดี อืม
อืม
ใจตากัดเอาถูก
ตากาเดโช โจบ่สู้ ยอม กัดกันอีดีดินั่น หยอกกันไปหยอกกันมา
เออ
อืม คำใหญ่ๆ
อืมหนาว มา
มามากลับมา
ผัดกบ
นี่พอ ไปยืมเลื่อยมาในเปียง
อืมพริกไทย อืม พริกไทยอย่างนี้
หอมมะลิร้อยห้านี่ ถ้าเป็นข้าวไหม้ผมแนะนำเด้อ หนึ่งหวด
แม่นอยู่
สิเป็นคือโตหนอนเลยหอม ถ้าหุงหม้อหุงข้าวนี่เรียบร้อยครับ
ใบมะกรูด อืม
เสียงสนุก
ต้องใส่เวลา
เอาไปให้แล้วรู้จิ
อืม แจ่วบ่
ขอบคุณครับ ตามจริงต้องเป็นแตงกวา แตงกวาเนี่ยต้องซับเป็นชิ้นยาว ถึงแซ่บ
อืม ก้อนมะเขือ
ถ้าใส่บะเขือนี่บ่ต้องผัดให้บะเขือเละเด้อพี่น้อง
มาเด็กยำกรอบๆ
แม่นครับต้องกรอบๆ สุกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอดี
แกงหนึ่งก็คือ
ส่วนตัวผมวิจัยมาแล้ว คือหยัง
แกงปลาเนาะ
แม่น แต่ว่าแกงป่าผมเฮ็ดบ่เป็นนี่ล่ะมันเนี่ย
อืมก็แกงปลาจังสีเลย
ผมคิดว่า
แต่เป็นน้ำ
เฮ็ดแบบน้ำยาข้าวปุ้นนี่มั้ง หมูตัวว่ามีกระชาย มีใบกะเพรา ใบมะกรูด
แกงไก่ปลาแกงปลาไก่ อืม
อืม น้อยแล้ว ว่าผู้ใดว่าเป็นหนุ่มเนี่ยเนี่ย หนุ่มกาฬสินธุ์เนี่ยเนี่ย
อืม อ่ะแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องลูกเต่าเดาได้ก็หิวข้าวล่ะลาไปก่อนสำหรับคลิปถือกระสอนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
โชคโชคโชค ตา สวัสดีครับ
โอ้ยโทรมาอีกเถื่อโอ้ยลูกหิวข้าว